นะครับเดี๋ยว วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ หลอด แอล อี ดี นะครับชื่อเต็มมันคือ Light Emitting Diode นะครับจุดประสงค์วันนี้นะครับ บอกเป้าหมายของหลอด แอล อี ดี นะครับคำนวณหาค่าความต้านทานจำกัดกระแสสำหรับหลอด แอล อี ดี นะครับ มาเริ่มกันเลย ถ้าดู ตามนี้เห็นไหมครับมองเห็นไหม หลายคนอาจจะ เวลาเราไปเลือกซื้อหลอด แอล อี ดี มันจะมี ต่ำสุดขนาดกี่มิลนะ สามมิลใช่ไหมครับ สามมิล ห้ามิลแล้วก็หลอดเท่าอะไรนะ นิ้วก้อยใช่ไหมประมาณสิบมิล นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับหรืออาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับถ้าสังเกตเข้าเข้าไปข้างในนะครับ มองเห็นไหม เราเคยดูไหมเราเคยดูไหมหลอด แอล อี ดี นี่ ข้างในนะถ้าเป็นขั้วขั้วเล็กนะครับขั้วเล็กมันจะเป็นขั้วบวกหรืออะไรครับแอโนด ถ้าเป็นขั้วโตนะฮะมันจะเป็นอะไรครับแคโทด หรือถ้าบางคนจะไปดูอะไรครับเขาเรียกว่าขามันก็ได้ นะครับถ้าดูฝั่งนี้นะครับขามัน ถ้าขายาวจะเป็นขั้วอะไรครับ แอโนดขาสั้นจะเป็นแคโทด แต่บาง บางรุ่นหรือบางยี่ห้อมันก็ตัดขาเท่ากัน ถ้าตัดขาเท่ากันทำไมเราก็ต้องเข้าไปดูในขั้วข้างใน หรือไปดูอะไรครับ mark เขาเรียกว่า mark flat spot mark เห็นไหมถ้าเป็นตัวที่เป็น mark แหว่งไปเขาเรียกว่าขั้วลบหรือขั้วแคโทด ดังนั้นนะครับสเปคของมันนะสเปคของมัน แรงดัน ที่มันใช้นะหรือกระแสที่มันใช้นะ ต้องต่อหลอด แอล อี ดี นะครับ V แอล อี ดี นะครับ เท่ากับ ประมาณ สองโวลต์ นะครับส่วนอะไรครับ I แล้วกัน I แอล อี ดี ยี่สิบ มิลลิแอมป์ มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหม ดังนั้นนะครับ เวลาเราเรียนเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับ การต่ออนุกรมกับขนานนะครับ ถ้าต่ออนุกรมกระแสจะเป็นยังไงครับกระแสเรารู้อยู่แล้วว่าค่าที่เขาใช้ก็จะเป็นตัว I ใช่ไหม กระแสมันจะไหลเท่ากันใช่ไหม อะไรนะครับไหลเท่ากัน ไหลเท่ากัน ถ้าเกิดว่าตัวสเปค แอล อี ดี มันต้องการ ต้องการอะไร ยี่สิบมิลลิแอม มิลลิแอมนะ ตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง ตัว แอล อี ดี หนึ่ง มันจะต้องไหลเท่ากัน เพราะมันต่ออะไรครับ อนุกรม แล้วก็แรงดันนะครับ ถ้าเป็นอะไรครับการต่ออนุกรม มันจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเมื่ออะไรครับหลอด วี แอล หลอด แอล อี ดี หนึ่ง มันต้องการสองโวลต์ อาร์ หนึ่ง มันจะเท่ากับกี่โวลต์ครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ V R V R หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบแปด ก็คือเอาอะไรครับ สามสิบลบ เฮ้ย ลบสองดิ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดโวลต์ ตรงนี้ V เท่ากับเท่าไหร่ แอล อี หนึ่ง เท่ากับสอง โวลต์ ใช่ไหม อาร์ หนึ่ง จะเท่ากับเท่าไหร่ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ นี่ อาร์ หนึ่ง อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ต่อตัวต้านทาน เกิดอะไรขึ้น พัง พังหรือขาดไปเลยนะฮะ ก็ได้ถ้าเกิดว่าตัวต้านทานนี้ไม่มี หมดไม่มีนะ ปึ้ง อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ สามสิบเลยนะ เกินไหม ถ้าเกินเกิดอะไรขึ้นขาด ขาดหลอดก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นถึงต้องมีอะไรครับ ตัวต้านทานเพื่ออะไรครับอะไร เออลดแรงดันหรือลดกระแส คือเพื่ออะไรครับแบ่งคือให้แรงดันไปตกคร่อมที่อื่น ด้วยจะต่อตรงอะไรครับ ตัวต้านทานนั้นมีขั้วอยู่แล้วจะต่อ ตรงนี้หรือ จะต่อก่อนอะไรครับ แอล อี ดี หรือต่อหลัง แอล อี ดี หรือต่อตรงนี้ก็ได้ ถ้ามาต่อตรงนี้ได้ไหม ขอให้ไม่สวย ต่อตรงนี้ได้ไหมได้นะ ตรงนี้ ได้เหมือนกัน ยังไงก็ได้ ให้ได้มีตัวต้านทานเพราะถ้าไม่ต่อเลยก็อย่างที่ผมบอกคือขาดแน่ๆ งงไหมไม่งงนะอันนี้แบบเบสิกเลยนะ หลอดเดียวมันไม่สว่างมันมัน มันสว่างน้อยเราก็ต่อสองหลอด เราต่อสองหลอดทำไมครับเราก็ สมมติต่อสองหลอด ได้ไหมครับต่อสองหลอด ดังนั้นแรงดันตกคร่อมนี้จะเป็นสอง อะไรครับอันนี้ก็จะเป็นสองรวมกันจะเป็นสี่ แล้วก็อะไรครับแรงดันตกคร่อมนี้จะเป็นเท่าไหร่ก็ลบลบอีกสองมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหกใช่ไหมครับ การต่อแบบอนุกรมคือ โอเคมันก็สว่างแล้วก็คือมันดีหน่อยคือกระแสมันจะไหลเท่ากัน แต่มันจะตกลงอะไรครับเพราะว่าอะไรครับมันไปตกคร่อมอื่นด้วยนะ ก็เสียอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับถ้าเกิดว่าหลอดตัวที่อยู่ใกล้กับแหล่งจ่ายขาด ปืนดับไหม ดับ ดับไหมดับแน่นอน อีกหนึ่งก็คืออะไรครับต่อแบบถ้าต่อแบบขนานต่อแบบขนานก็ สมมติต่ออีกกันหนึ่ง ขนานแบบนี้ ต่อแบบขนาน ถ้าต่อแบบขนาน ถ้าเป็นทฤษฎีขนานคืออะไรครับ แรงดันตกคร่อม มันจะมันจะอะไรครับ มันจะเท่ากัน แต่อะไรครับ กระแสมันจะไม่เท่ากัน กระแสมันจะกินกระแสเพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็จะเป็นอะไรครับ สี่สิบ มิลลิแอมป์ แต่ถ้าเกิดหลอดได้หลอดหนึ่งขาด ไม่เป็นไร ยังมีหลอดหนึ่งติด นะครับ ย้อนกลับมาของเรา ถ้าจะคำนวณอะไรครับ ตัว คือเราไม่รู้ว่าตัวต้านทานตัวเนี้ย มันค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ เอาแบบสูตรสำเร็จเลยนะครับ เมื่อเราได้อะไรครับ ค่าอย่างไรไม่รู้ คือถ้าเป็นอะไรครับ กฎของโอห์มคือ R เท่ากับอะไรครับ V อะไร V ส่วน I V ในที่นี้ก็คือ V อะไรครับ วงเล็บก่อน วงเล็บ วงเล็บก่อน V R หนึ่ง ลบด้วยอะไรครับ V L E D ครับ ตอนนี้เรารู้แล้ว คืออะไรครับ R หนึ่ง R หนึ่ง V เรารู้แล้วคืออะไรครับ ยี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบแปดโวลต์ หารด้วยอะไรครับ I I ในที่นี้ เดี๋ยว I ทั้งหมดแล้วกัน I T T เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบดิ ยี่สิบ เพราะมันเท่ากันไง I มันเท่ากัน ยี่สิบอะไรครับ มิลลิแอม โทษที ลองหามาดูสิครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับหามาแล้ว เรียกยังไงวะ ยี่สิบ ยี่สิบแปด หารด้วย ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ สี่ จริงป่ะ สักครู่สักครู่ มิลลิมันเท่าไหร่นะครับสิบยกกำลังลบสามใช่ไหมครับ หนึ่งพันสี่ร้อยไหม หนึ่งพันสี่ร้อยโอห์มหรือหนึ่งจุดสี่อะไรครับ หนึ่งจุดสี่ไหมเมื่อกี้หนึ่งจุดสี่ มีสัญลักษณ์โอห์มไหมเนี่ยไม่มี โอเคโอห์มแล้วกันโอเค นี่เวลาเราไปซื้อตัวต้านทาน เวลาเราบอกเป็นอะไรครับ หนึ่งจุดสี่ เค เราก็ต้องบอกอะไรครับบอกด้วยว่า ขนาดกี่วัตต์ใช่ไหมตัวต้านทานมันจะมี ตัวต้านทานมันจะมี เวลาเขาไปเวลาไปบอกเขานะ มันจะมีอะไรครับ หนึ่งทับ หนึ่งทับสอง นะครับ เริ่มแล้ว อ่า ทับสี่สมมติหนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสองอะไรครับหนึ่ง สองหน่วยข้างหลังมันจะเป็นอะไรครับวัตต์ นี้เรามาคำนวณหาดูสิครับว่า มันต้องใช้กำลังวัตต์เท่าไหร่ P มันเท่ากับเท่าไหร่ครับค่ากำลังวัตต์ E คูณ I P R P R เรียก มีเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดใช่ไหม แปด คูณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ มิลใช่ไหม เป็นเท่าไหร่กันนะ มาคูณอีก ได้เท่าไหร่ครับ อะไรนะครับ ไม่น่าใช่ หน่วยเป็นอะไร ศูนย์อะไร ศูนย์จุดห้าใช่ไหม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าไหมศูนย์จุดห้า ประมาณศูนย์จุดห้าดังนั้นนะครับ ศูนย์จุดห้า วัตต์เวลาเราไปซื้อนะครับบางร้านเขาจะตีเป็นอะไรครับ หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสองคือถ้าเป็นหนึ่งทับสี่เอาหนึ่งหารสี่ได้เท่าไหร่ครับ อะไรนะครับ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งกับสองล่ะ ศูนย์จุดห้า หนึ่งก็หนึ่งเออ ถ้าหนึ่งทับแปดมีมีอยู่นะมีต้านทานประเภทหนึ่งนะหนึ่งทับแปดมันจะเล็กๆหน่อย หนึ่งทับแปดแล้ว ศูนย์จุดเลย แสดงว่าตัวตัวต้านทานตรงนี้เราต้องอะไรครับ เวลาเราเราเวลาเราไปดูในท้องตลาดเราจะต้องบอกเป็นอะไร เป็นหนึ่งทับสอง สี่ เค ก็ค่าอะไรนะค่าสามตัวจะเป็นอะไร น้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลเหลืองอะไรครับ แดงสองไม่ใช่ แดงสองน้ำตาลเหลืองแดง ครับน้ำตาลเหลืองแดง ไม่จะฝากไปซื้อเลย <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลอด แอล อี ดี นี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตหรือสเปค Data Sheet บอกบาง บางยี่ห้อบางอะไรก็จะบอกว่าเป็นสามโวลต์สี่โวลต์หรือกระแสต้องการแค่เท่าไหร่ ยี่สิบหรือสามสิบบางที แค่นี้นะครับประมาณ หวังว่านี่คือเป็นเบื้องต้นการคำนวณ ทีนี้ว่ามันจะติดหรือมันจะอะไรครับดาบนี้เดี๋ยวผมจะต้องให้ จัดจัดอุปกรณ์ไว้รวมไหม จริงไหมแค่นั้นแหละแรงดันที่ที่จะนี่คืออะไรครับสามสิบโวลต์นะ เราก็ปรับปรับนะครับ สามสิบ แล้วก็นะครับเอาตัวต้านทานนั้นมาตัวต้านทานนั้นคือค่าอะไร หนึ่งจุด สี่มันจะมีไหมในท้องตลาดไม่รู้เหมือนกันนะ จะด้วยนะจะด้วยนะ หนึ่งจุดสี่ เค แล้วก็อะไรครับ ศูนย์จุดห้า วัตต์ ก็คงจะประมาณนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหม ไม่ได้บอกได้บอก สำหรับเรื่องนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เราได้จะบอกนะ สวัสดีครับ